กุ้งพี่น้อง เผ็ดคักเผ็ดแน่พี่น้อง บังก็ได้ ปลา เผ็ด มื้อนี้บ่เว้าหลายพี่น้องเอ้ย หิวข้าว เผ็ดพี่น้อง
Vart tog de här 43 vägen? Jag hade ju två par.
Va?
Jag hade ju två par sådana här.
Så gott. Inte äta redan.
Jo. Kom. Och gå en promenad. Och skönt nu.
สามีก็ยังมากินข้าวนำพี่น้องเอ้ย น้องใจคือบ่หูมาขอถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย อยากเข้ากล่องไปจากพี่น้อง เอามาคือเข้ากล่องกันบ่มา เผ็ดพี่น้อง เซบาสเตียนไปเยอะนี่
Jag vet inte. Spelade spel.
Inte prata med han. Han sa, vad är pappa?
Ja. Det tog längre tid än vad jag trodde det. Fick ta ner hela innertaket. Mycket jobb. Det vart bra. Snyggt. Syns ingenting. Oj. Det här var ju visst starkt.
Så.
Oj.
Lite.
Det blir ännu varmare imorgon.
Morgon
Det är jättevarmt imorgon.
Men det här.
Mm.
Mhm.
Och nu är ingen lugn.
Mhm. สามีบอกว่ามื้ออื่นฮ้อนใช่ไหม
Va? Pratar du med någon?
อืม 1000
1000?
ไปชัว
Jaha.
อืม จับจุดไร
1000 personer, två hundar.
<laughs> บอกไป
Titta när man äter.
เผ็ดเนาะ มาข้างบ้านแม่เพียงกุ้ง
Ge hunden lite somtan.
สิหาว่าข่อยกินแต่ <coughs> กระปุ่นได้พี่น้องกินกุ้งให้เบิ่งพี่น้อง <coughs> ยั่วๆมากินน้ำกันเผ็ดเผ็ดเผ็ดคักเผ็ดแน่ ส้มตำกุ้งพี่น้องบักฮุงบ่มี นี่ก็กุ้ง บักฮุงแพง
Är det så jävla varmt i vattnet där? Det bara slänger sig i.
ปลาพี่น้อง
Får gå en liten promenad.
Efter maten.
Ja.
ผัวก็เผ็ดไปแล้ว
Ja, det var starkt.
ผัวเขากินอันพะแนงพี่น้องเอ้ยเผ็ดเผ็ดว่าซั่น กินพะแนงข่อยบอกว่าบ่เผ็ดเพิ่นก็ใส่เลยแล้วพี่น้องเอ้ยตัวเพิ่น นี่ละครั้งแรกพี่น้องเอ้ยผัวเขากินเผ็ด แต่บ่เคยกินเลย บ่เคยกินพะแนงพี่น้องเอ้ยตัวหิวข้าวแห้ง <laughs> กลับมาบ้านหิวข้าวเว้ยเมียบ่เฮ็ดเด้ กับข้าวเต็มตู้นึง จะเฮ็ดแต่ตำบักหุ่งนะพี่น้องเอ้ย กุ้ง กุ้ง เผ็ดคักเผ็ดแน่พี่น้องเอ้ย แล้วก็แซ่บ
Har Sebastian gjort något idag?
Åka cykeln hela dagen.
Ja, vad roligt.
Äta pizza, sen ute.
Mhm.
Lite pizza. Jag har gjort ข้าวผัด men jag äter inte. Jag är mätt nu.
Han äter
Jag äter fyra.
minipizza.
Ja.
Jag frågar om man vill gå med på promenad.
กินข้าวแล้วเป็นหยังพี่น้อง กินแล้วก็เป็นหยัง บอก แล้วเป็นหยัง พี่น้องกุ้ง ปลาพี่น้อง
Varmrökt makrill.
อ๋อผัวเขาว่าบำเลิกมักกรินว่าซั่นเมียแต่แดน สื่อเพิ่นนะ <laughs> ข่อยเว้าบ่ถูกดอกภาษาสวีเดน ข่อยเว้าภาษาสวีเดนลูกเต้าข่อยหัวขวัญว่าซั่นว่า ข่อยก็เว้าได้อยู่ดอกพี่น้องข่อยเฮ็ดม่วนเลยเถอะ คันข่อยเว้าคนสวีเดนอันนี้ข่อยเว้าเป็นคันบอกข่อยเว้าเป็นการเป็นงานข่อยเว้าได้เด้พี่น้อง เราก็บอกว่าลูกข่อยก็ทำตาเว้าบ่เป็นซั่นนะพี่น้อง อยากให้ลูกม่วนแบบว่าวัยรุ่นต้องเฮาต้องวัยรุ่นตามพี่น้อง ผู้ใดก็ว่าข่อยอารมณ์ดีพี่น้อง เลี้ยงลูกคือหมู่ว่าซั่น บ่อยากให้ลูกกดดันพี่น้อง เราเป็นแม่คนเฮาก็เลี้ยงคือ หมู่กันพี่น้อง บ่จำเป็นสิไปเคร่งเครียดคือสมัยอันพ่อกับแม่ข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เคร่งในธรรมเนียมย่างเสียงดังก็บ่ได้เด้พี่น้องแม่ข่อยน่ะ คิดฮอดแม่พี่น้องเอ้ย แต่สมัยน้อยๆคิดฮอดแม่ แม่ข่อยก็เสียไปอุ้ย10กว่าปีแล้วพี่น้อง น้องก็พอก่อน ใครมีแม่ก็ ฝากฮักพ่อฮักแม่ไว้พี่น้อง สิบ่มีโอกาสเด้อพี่น้อง คือข่อย พวกน้าข่อยอยู่ข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยอยู่เมืองนอก เผ็ดคักเผ็ดแน่พี่น้อง เมาม้อยพอสังพี่น้องเลย กินไปนำบอกไปนำพี่น้องอ่ะ กุ้ง สิบ่แม่นตำบักหุ่งหรอกพี่น้อง ตำกุ้ง บักหุ่งจักอยู่ไสพี่น้องเลยบ่ค่อยมี สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทักทาย ยามเที่ยงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทักทายกันอีกแล้วพี่น้องวันนี้มีตำอันยั่วๆเผ็ดๆมา ให้กินอีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยมามามากินข้าวนำกันพี่น้องตำบักหุ่ง ใส่กุ้งลวกพี่น้อง มีแครอทมีกุ้ง กุ้งลวกพี่น้องบ่กินกุ้งดิบพี่น้อง แล้วก็สิมีปลาพี่น้อง ปลาเห็นบ่จ้ะปลากินผู้เดียวพี่น้อง แล้วก็สิมีอันทอดอันนี้พี่น้องทอด อันน่ะ ทอดฮอทดอกพี่น้องมันก็สีดำในจังน้อยพี่น้องเอ้ย ทอดแล้วก็อันย่างไป นึ่งข้าวพี่น้อง <laughs> นึ่งข้าวใส่ไมโครเวฟพี่น้อง บ่มีผักหยังหลายดอกพี่น้องมื้อนี้มีแต่กะหล่ำ ตำบักหุ่งใส่กุ้งเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย มามามากินข้าวนำกันจ้ะ บ่เว้าหลายพี่น้องหิวข้าว แซ่บๆ แซ่บพี่น้องเผ็ด ตำแบบว่า โพดโพ ตำแบบโพดโพนะพี่น้อง หมอก็ดิบด้วยน้อยหนึ่ง <laughs> ถ้าพี่น้องกินข้าวนำกัน ข้าวเที่ยงอีกแล้วพี่น้อง ข้าวเที่ยง บรรยากาศก็คือเก่าน่ะหลังบ้าน พี่น้องเอ้ย